สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ นี่ก็เป็นวิดีโองานสาธิตรถไถนาเดินตามคูโบต้านะครับ อันนี้โกอินเตอร์นะครับ งานสาธิตที่ประเทศบังคลาเทศนะครับ ก็เป็นการเปิดตลาดใหม่นะครับ นำรถไถเดินตามใส่ล้อใหญ่ติดบังโคลนแล้วก็เป็นสกีนั่งขับไปกับผาน บุกเบิกสองจานนะครับ ประเทศบังคลาเทศก็ทำนาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอจากทีมงานที่ไปจัดงานแล้วก็ ถ่ายบ้างนะครับส่งให้ดูครับแล้วก็เลยเอามาตัดต่อทำเป็นวิดีโอเอามาลงช่องนะครับ ก็เป็น งานย้อนยุคของบ้านเราเมื่อสัก 10 ปีที่แล้วนะครับนี่ก็เริ่ม นี่เป็นการนี้นะครับ เป็นงาดำคน ที่นู่นก็งาส่วนใหญ่คือดูนี้นี่ก็เป็นงาดำนะครับดำเลย ก็ให้กับชาวนาเกษตรกรชาวไทยประเทศชอบนะครับ พวกตัว ผานไถสองจานกับสกีนั่งขับ ที่ทางทีมงาน เอาไปสาธิตนะครับ ก็พวกสกีนั่งขับก็เอาไปให้ดูอย่างนะครับเพื่อ จะให้เอาเหล็กมาดัดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเดินตามนะครับ ไวขึ้นนะครับ ดูละเอียดละเอียดเรื่อยๆ ดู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  คนบางคน มาดูว่า ดินก็ยังดู ใช้ได้อยู่นะ ยังดีนะครับ สังเกตดูจากต้นข้าวแล้วยังเป็นงาดำนะครับต้นตอใหญ่ๆนะ ดูเอา ยกตัวให้ดู ยังฟังภาษาเขาไม่ออกนะครับยังฟังภาษาไม่ออกว่าเขาพูดอะไรเพราะว่าภาษามันค่อนข้างยาก ภาษา ไม่ได้ห่วง ก็สกีไปนะครับ สกีไปลงไถ สาธิต
Dia orang
ก็ดูแล้วเขตนั้นก็น่าจะเขตชลประทานนะครับเพราะถนนสวยเหลือเกินนะครับพื้นดินมากนะครับนาก็สวยดีนะครับ ใช้เครื่องจักรเล็กก็ดีนะครับไม่ทำลายพื้นนานะครับนาไม่หล่มนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC นะครับที่มาติดตามช่องพวกเรานะยังไงก็ ฝากติดตามนะครับกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นำหาคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ส่วนผานไถนะครับผานไถหกทางที่ทางช่องได้เอามาลงตอนนี้นะครับ กำลังพยายามแก้อยู่นะครับแต่ถ้าแก้ทำได้แล้วก็จะนำขายนะครับ ก็วางแผนว่าจะไม่เกินถ้าขายว่า FC ถามมาเยอะเหลือเกินนะครับ ผานไถแบบนี้คือมันเป็นเกิดการยางที่เราทำนะครับ ที่ดูที่เรา